ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ จริงๆ คลิปนี้เนี่ยควรจะเป็นคลิปอัปเดต rework ตัวละครวิลสันนะคะ แต่ว่ากลัวว่าจะใช้เวลาตัดต่อนานเกินไปเพราะมันยาวนะ เลยขอตัดเฉพาะส่วนแนะนำบอสตัวใหม่ล่าสุดจากอัปเดตเนี่ยแยกมาก่อนสำหรับคนที่อยากดูเฉพาะช่วงแนะนำการสู้บอสอย่างเดียวเนาะแล้วคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปอัปเดตตัวละครวิลสันที่จะมี part นี้รวมอยู่ด้วยเหมือนกันสำหรับคนที่อยากดูอัปเดตโดยรวมแบบยาวๆแล้วกันเนาะคลิปต่อไปเนี่ยจะรอไม่นานนะคะ เพราะว่าโรสได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็อัด footage เตรียมเอาไว้ครบแล้ว เหลือแต่ตัดต่ออย่างเดียว แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องกันก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดี ประกอบด้วยคุณปังคุงที่ยืมเงินเพื่อนมา donate 14.6 ดอลลาร์ ยังไงก็อย่าลืมไปใช้คืนเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็คุณเด็กชายวอลเตอร์ที่ donate มาให้เฉยๆ 1.46 ดอลลาร์ แล้วก็คุณมิดไนท์นะคะที่ donate 8.72 ดอลลาร์มาเลี้ยงข้าวกันด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านมากๆจริงๆค่ะ Nightmare Werepig เป็นบอสตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามารองรับการ rework ตัวละครวิลสันโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ บอสหมูปีศาจกลายพันธุ์ขนาดยักษ์จะเริ่มปรากฏตัวออกมาในถ้ำใต้ดิน biome โคลนในวันที่ 2 ของเซิร์ฟเวอร์ พร้อมกับโซ่เงาที่พันธนาการรอบตัวยึดไว้กับเสาหินอ่อน 3 ต้น มี HP 10,000 point และมีออร่าลดค่าสติ 100 point ต่อนาทีขณะอยู่ในพันธนาการ การเตรียมตัวเนี่ยแนะนำว่าถ้ามีคาถาวิ่งเร็วเอาไว้ใช้สลับกับอาวุธตอนจุกหลบเนี่ยจะเล่นง่ายขึ้น เพราะว่าการออกท่าของบอสเนี่ยค่อนข้างไวนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ ยังพอสู้ได้อยู่ถ้ามีการเรียนรู้ท่ามาก่อน รวมถึงไอเทมเพิ่มค่าสตินะคะที่ต้องมี เช่นเห็ดเขียว กระบองเพชรย่างอะไรอย่างนี้เผื่อไว้จำนวนหนึ่งนะคะ เพราะว่าบอสเนี่ยมีออร่าลดค่าสติที่สูงในทุก phase เลย แล้วก็อุปกรณ์ให้แสงสว่างที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นหมวกตุ่นนะคะ เพื่อให้มันเห็นชัดทางหน้าจอนะ จะได้หลบง่ายๆ หรือใช้เป็นคาถาเรียกดาว แล้วก็เสกออร่าให้แสงสว่างออกมาก็ได้เหมือนกัน เราสามารถใช้พลั่วเนี่ยขุดเสาให้ drop หินอ่อน 3 ก้อนต่อต้นได้ โดยให้เราเนี่ยขุดเสาทุกต้นนะคะ จนครบ 9 ครั้งจนเสาแตกออกเกือบหมด แล้วเปลี่ยนไปใช้ pickaxe ที่เป็นพลั่วระดับสูงขุดเสาทั้ง 3 ต้น ให้เสาสั่นสะเทือนพร้อมๆกัน หรือจะใช้มันเนี่ยขุดเสาตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะคะถ้าไม่กลัวเปลือง แต่จะต้องรีบขุดต่อเนื่องกันก่อนที่เสาต้นก่อนหน้าจะหยุดสั่นไปซะก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ย Nightmare Werepig ก็จะพังโซ่หนีออกมาได้ และเป็นการเริ่มต้น fight ต่อสู้ หลังถูกปลดจากพันธนาการจะเข้าสู่ phase 0ใน phase นี้นะคะบอสหมูปีศาจจะเป็นอมตะต่อ damage อื่นๆ รอบตัวชั่วคราว และมีออร่าลดค่าสติ 800 point ต่อนาที มันจะโดนเงาปรสิตเนี่ย HP 100 point 3 ตัว รุมโจมตีแล้วก็พยายามสะบัดออก ใน phase นี้เนี่ยเราจะต้องจัดการปรสิตให้หมด อย่าเพิ่งไปยุ่งกับหมู เพราะว่าเราเนี่ยจะตีอะไรมันไม่เข้าอยู่แล้วใน phase นี้ โดยเราเนี่ยจะโจมตีพวกมันได้เฉพาะตอนที่ค่าสติต่ำเท่านั้น แถมยิ่งค่าสติต่ำเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมองเห็นตัวมันได้ชัดเจนมากขึ้น เราสามารถสวมใส่อุปกรณ์ที่ช่วยให้ค่าสติต่ำชั่วคราว เช่น Nightmare Amulet นะคะ เพื่อฆ่าเงาปรสิตที่โดนปัดออกจากตัวบอสได้ แต่ถ้าใช้สร้อยช่วยจะต้องรีบสลับเอาออกหลังจากตีเสร็จ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเนี่ยโดน monster เงามารุมโจมตีได้นะคะ ระวังว่าจังหวะที่หมูกำลังสู้กับปรสิตอยู่เนี่ยจะทำ damage กับอะไรก็ตามที่มาขวางทาง เ 12.5 point ด้วยนะคะ เป็น damage ลูกหลง เพราะงั้นเนี่ยก็อย่าเข้าไปคลุกวงในจะปลอดภัยกว่า รอให้ปรสิตเนี่ยโดนปัดออกมานอกรัศมีไกลๆแล้วค่อยโจมตีจะดีกว่า เมื่อมันตายจะ drop Nightmare Fuel 1ชิ้นต่อตัว และเมื่อเงาปรสิตโดนฆ่าตายหมดทั้ง 3 ตัวแล้วไฟก็จะเริ่มต้นขึ้นทันที ใน phase 1หมูจะมีออร่าลดค่าสติ 400 point ต่อนาที ตอนเริ่ม phase เนี่ยเราจะต้องล่อซื้อและโจมตีมันรอบหนึ่งก่อนเพื่อเริ่ม fight โดยมันจะโจมตีเราด้วยท่ากระโจนตะครุบทำ damage 75 point และทำให้ตัวละครเราเนี่ยกระเด็นลอยหัวทิ่มออกจากจุดเดิม เราสามารถหลบท่านี้ได้ด้วยการวิ่งเฉียงซ้ายหรือขวาเมื่อโดนหมูวิ่งชาร์จในแนวตั้ง หรือวิ่งเฉียงขึ้นหรือลงเมื่อโดนหมูวิ่งชาร์จในแนวนอน และการโจมตีครั้งแรกของเราเนี่ยจะไป trigger ให้มันออกท่ากระโจนใส่เราต่อทันทีทำให้คนที่ใช้อาวุธตีใกล้เนี่ยมีโอกาสหลบไม่ทันนะคะ เราสามารถรับมือได้โดยการวิ่งเข้าไปโจมตีปุ๊บแล้วก็วิ่งออกเป็นครึ่งวงกลม ถ้าวิ่งออกเป็นทางตรงเนี่ยตัวเราอาจจะมีโอกาสที่โดนพุงมันกระแทกได้นะคะ เราสามารถกดหมุนมุมกล้องขณะที่วิ่งเบี่ยงได้ด้วยแล้วแต่คนถนัดก็จะช่วยให้มีโอกาสหลบในจังหวะนรกได้มากขึ้น ระหว่าง cooldown การใช้ท่าเนี่ยมันจะหนีไปตั้งหลักและเดินช้าๆ เพื่อรอจังหวะรอโจมตีรอบถัดไปใน loop เดิม ระวังว่ามันมี skill passive ที่รีเลือดตัวเองเรื่อยๆในช่วงเดินพักรอจังหวะโจมตีนะคะ 10 point ทุกๆ 0.4 วินาที เพราะงั้นเนี่ยถ้ามันเริ่มเดินช้าๆเมื่อไหร่ควรรีบเข้าไปล่อซื้อ เพื่อป้องกันไม่ให้มันรีเลือดฟรี รวมถึงมันเนี่ยยังมี skill รีเลือด 25 point ต่อวินาที ในกรณีที่ตัวละครเนี่ยวิ่งหนีไปไกลเกินระยะต่อสู้ด้วย บอสหมูมีค่าความเหนื่อยล้าที่จะเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับอัตราการโจมตีโดนเป้าหมาย ถ้ามันโจมตีพลาดเป้า ค่าความเหนื่อยจะเพิ่มขึ้น1 point แต่ถ้ามันโจมตีโดนเนี่ยค่าจะลดลง 1.5 point รวมถึงค่านี้ก็จะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆตลอดเวลาด้วยอยู่แล้ว1 point ทุกๆ 20 วินาที และจะลดลง1 point ทุกๆ 10 วินาทีขณะที่ไม่ได้ต่อสู้ เมื่อค่าความเหนื่อยล้าเพิ่มขึ้นถึง3 point หรือโจมตีพลาดติดต่อกันครบ 3 ครั้ง มันจะทรุดลงไปกองกับพื้นชั่วคราว และ reset ค่าความเหนื่อยล้าทั้งหมด ในจังหวะนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปโจมตีมันรัวๆได้ ประมาณ 10-12 ทีขึ้นอยู่กับจังหวะเวลา แต่แนะนำว่าไม่เกิน 10 ทีสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้คาถาวิ่งเร็ว และไม่เกิน 11 ทีสำหรับคนที่ใช้คาถาวิ่งเร็วจะ safe ที่สุด พอตีเสร็จเนี่ยอาจจะวิ่งออกมาตั้งหลักไกลมานิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่มันพักเสร็จก็จะกระโจนใส่เราต่อทันที เพื่อไว้ให้แบบตั้งตัวหลบทันนิดนึงอะนะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยไม่ยอมเข้าไปทำ damage ในจังหวะพัก มันจะ regen เลือดตัวเอง 20 point ทุกๆ 0.4 วินาที เมื่อเราสู้กับมันจนเลือดเนี่ยลดลงเหลือครึ่งนึง หรือว่า 5,000 point ก็จะเข้าสู่ phase 2ต่อทันที ใน phase ที่ 2 นี้นะคะบอสก็จะยังมีออร่าลดค่าสติ 400 point ต่อนาทีเท่าเดิม แต่บอสจะเริ่มใช้ท่าโจมตีใหม่ คือท่าทุบพื้นทำ damage 112.5 point นะคะ และทำให้พื้นจุดนั้นเนี่ยแตกเป็นหลุม ส่งผลให้เราเนี่ยเดินช้าเหมือนเวลาที่เดินบนหลุมบอสมดเลย ให้เราเนี่ยวิ่งหนีตรงยาวให้เกินรัศมีทุบแล้ววิ่งกลับไปฟาดหน้ามันได้ 2-3 ที แล้วก็ล่อซื้อให้มันออกท่าแล้วก็จุกบวกโจมตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะระหว่างที่มันเดินช้าๆเนี่ยมันก็จะรีเลือดเองเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ เลยควรพยายามล่อให้มันออกท่าบ่อยๆนะ ใน phase นี้เนี่ยมีไฮไลท์ก็คือ เราควรล่อให้มันทุบเสาหินอ่อน เพื่อให้เสาพังและ drop Dreadstone 3ก้อนต่อเสา Dreadstone เนี่ยเป็นไอเทมสำคัญในการ craft ชุดเกราะเทพชิ้นใหม่นะ เพราะงั้นเนี่ยอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้เราต้องมาฆ่ามันแบบนี้อะนะ ใน phase 3 เมื่อ HP มันเนี่ยลดต่ำกว่า 3,000 point มันจะกลับมาใช้ท่ากระโจนตะครุบสลับไปด้วยแบบไม่มีแบบแผน แบบหลบท่าทุบพื้นเป็นเส้นตรงอยู่ดีๆเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้วิธีกระโจนใส่ตรงๆ ที่ต้องหลบแบบวิ่งหลบซ้ายขวาทำให้ react ให้ทันได้ยากอะนะ เราสามารถเปลี่ยนไปใช้วิธีวิ่งหลบแบบวิ่งเฉียงซ้ายหรือขวาให้เหมือนกันหมดทุกครั้งไปเลยก็ได้สำหรับท่ากระโจนตะครุบนี่ต้องวิ่งเฉียงซ้ายขวาหลบอยู่แล้วนะคะ ส่วนท่าทุบพื้นเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการวิ่งเฉียงซ้ายขวาขึ้นไปเป็นครึ่งวงกลมอ้อมไปข้างหลังแล้วก็แอบตีมันต่อได้อีกที2ที แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเน้นไปทำ damage ตอนมันวิ่งตะครุบจนเหนื่อยเอาก็พอแล้วนะคะ โดยการโจมตีขณะมันพักเหนื่อยเนี่ยควรลดเหลือไม่เกิน 10 ครั้งใน phase นี้เพราะว่ามีสิทธิ์ที่มันเนี่ยจะออกท่าทุบพื้นต่อทันทีแล้วก็วิ่งออกไม่ทันเนี่ยสูงนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมว่าทุกครั้งที่มันเดินช้าๆรอจังหวะโจมตี ให้วิ่งเข้าไปล่อซื้อมันเพื่อป้องกันไม่ให้มันรีเลือดฟรีเรื่อยๆนะคะ พยายามล่อมันในที่โล่งไม่ใช่ขอบ map หรือว่าที่ที่ติดวัตถุเยอะๆนะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าทุบพื้นที่ต้องวิ่งอ้อมกลับไปข้างหลังเนี่ยมันจะติด map หรือว่าวัตถุแล้วอาจจะโดน damage ได้ เมื่อสู้ไปเรื่อยๆจน HP มันหมดเนี่ยมันจะยังไม่ตายทันที แต่ว่าจะ drop item แล้วก็ลงไปกองกับพื้นพร้อมกับเตือนเราว่าการต่อสู้เนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะคะ ค้างอยู่ใน phase นี้ประมาณ 4 นาทีก่อนจะหายไป ใน phase นี้เนี่ยก็ยังคงหลงเหลือออร่าลดค่าสติแบบเล็กๆ ประมาณ 40 point ต่อนาที item drop เนี่ยประกอบด้วย Pure Horror 5 ชิ้น Nightmare Fuel 1 ชิ้น Blueprint ปลดล็อกสูตร Craft Dreadstone Armor แล้วก็ Dreadstone Helm หลังบอสพ่ายแพ้และหายตัวไป ก็จะปรากฏตัวขึ้นมาให้กลับไปสู้ใหม่ได้หลังจากนั้น 20 วันในเกมสำหรับวิธีสู้ที่แนะนำกันในคลิปนี้เป็นเพียงวิธีที่ถนัดเป็นการส่วนตัวที่เน้นความ safe เท่านั้นนะคะ คนอื่นๆเนี่ยอาจจะมีวิธีการสู้ที่ตัวเองถนัดในแบบอื่นๆอีกมากมายเลยนะ ยังไงก็สามารถเลือกนำไปประยุกต์ใช้ได้ตามที่แต่ละคนสะดวกแล้วกันเนาะ เสริมอีกนิดนึงนะคะว่า Nightmare Werepig เนี่ยจะตีกับชาวบ้านไปทั่วเลย เช่นแบบหนอนใต้ดินกระต่ายอะไรแบบนี้ เราสามารถล่อให้มันจัดการให้เราได้ หรือถ้าแถวนั้นเนี่ยมี tentacle ยักษ์ก็สามารถหลอกให้มันจัดการแทนเราได้เหมือนกัน รวมถึงใน phase 2ที่มีท่าทุบพื้น เราสามารถหลอกให้มันตัดต้นไม้ใต้ดินให้เราฟรีๆได้ด้วยนะคะเพื่อใครในกำลังหาแรงงานตัดต้นไม้ใต้ดินอยู่พวกแบบต้นเห็ดอะไรแบบนี้เนี่ยก็ตัดได้เหมือนกัน Dreadstone ที่ drop จากเสาหินอ่อนที่ใช้พันธนาการ Nightmare Werepig เราสามารถนำไปใช้แปลงเป็น Pure Horror 2 ชิ้น ผ่าน skill สาย Affinity ได้นะคะ เพื่อนำไปใช้ craft เป็นอุปกรณ์หายากต่างๆ ต่อไป นอกจากการแปลง Dreadstone แล้วเนี่ย Pure Horror ก็ยัง drop จากการฆ่า Nightmare Werepig โดยตรงด้วยนะคะ 4-5 ชิ้นต่อตัว Pure Horror เนี่ยนำไปใช้เติมเชื้อเพลิงอุปกรณ์เงาทดแทน Nightmare Fuel ได้ ในอัตราที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น 2 เท่า เช่น Magiluminescence Shadow Thurible Bone Armor The Lazy Forager เราสามารถนำไปใช้ craft หมวกป้องกัน Dreadstone Helm ด้วย Dreadstone 4 ก้อนและ Pure Horror 4 ชิ้น ผ่านแท็บ craft หมวด Armor หรือว่า Shadow Magic หลังปลดล็อกผ่านการอ่าน Blueprint ที่ drop จากการฆ่า Nightmare Werepig หมวกป้องกันชนิดนี้เนี่ยมีพลังป้องกัน damage ทางกายภาพ 90% และค่าความคงทน 840 point รวมถึงยังป้องกันค่าความเปียกชื้น 20%ด้วย ความพิเศษของมันเนี่ยคือช่วยลด damage จาก monster เงาที่เหลืออยู่ 10%หลังหักลบพลังป้องกัน 90%แรกไปแล้วลงไปอีก 10%กลายเป็นว่ามีพลังป้องกัน monster เงารวมเป็น 91%แต่ก็มีข้อเสียคล้ายกับการสวมใส่อุปกรณ์เงาก็คือจะเสียค่าสติเรื่อยๆ ในอัตรามากน้อยขึ้นอยู่กับค่าความคงทนที่เหลืออยู่ของหมวกนะคะ และขึ้นอยู่กับว่าสวมใส่คู่กับเกราะ Dreadstone Armor ด้วยหรือเปล่า สวมหมวกค่าความคงทน 100%จะเสียค่าสติ 10 point ต่อนาที แต่ถ้าใส่คู่กับเกราะ Dreadstone Armor จะเสียค่าสติน้อยลงเป็น 5 point ต่อนาที สวมหมวกค่าความคงทนต่ำกว่า 100%จะเสียค่าสติ 20 point ต่อนาที แต่ถ้าใส่คู่กับเกราะจะเสียค่าสติ 10 point ต่อนาที หมวกจะฟื้นฟูค่าความคงทนขึ้นเองเรื่อยๆทุกวินาที มากน้อยขึ้นอยู่กับค่าสติของตัวละครนะคะ ตามสูตรที่เห็นบนหน้าจอนี้เลย พูดแบบสรุปง่ายๆก็คือยิ่งตัวละครมีค่าสติต่ำและสวมใส่เกราะ Dreadstone Armor ก็จะยิ่งทำให้หมวกเนี่ยฟื้นฟูเปอร์เซ็นต์ได้เร็วมากขึ้นตามไปด้วย และสุดท้ายคือ Dreadstone Armor craft ได้ด้วย Dreadstone 6 ก้อนและ Pure Horror 4 ชิ้น ผ่านแท็บ Craft หมวด Armor หรือ Shadow Magic หลังปลดล็อกผ่านการอ่าน Blueprint ที่ drop จากการฆ่า Nightmare Werepig ตัวเกราะเนี่ยมีคุณสมบัติเหมือนกับหมวก Dreadstone Helm ทุกอย่างเลยนะคะ แตกต่างกันแค่ว่าใช้สวมใส่ลำตัว ก็คือมีพลังป้องกัน damage ทางกายภาพ 90%ค่าความคงทน 840 point และมีโบนัสพลังป้องกัน monster เงา 91%เมื่อสวมใส่ชุดเกราะค่าความคงทน 100%จะเสียค่าสติเป็น 10 point ต่อนาที แต่ถ้าใส่คู่กับหมวก Dreadstone Helm จะเสียค่าสติน้อยลงเป็น 5 point ต่อนาที สวมชุดเกราะค่าความคงทนต่ำกว่า 100%จะเสียค่าสติ 20 point ต่อนาที แต่ถ้าสวมใส่คู่กับหมวกก็จะเสียค่าสติ 10 point ต่อนาที แล้วก็จะฟื้นฟูค่าความคงทนขึ้นเองเรื่อยๆทุกวินาที มากน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนค่าสติของตัวละครตามสูตรเดิมเลยนะคะ แต่เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขด้านหลังเป็นในกรณีที่สวมใส่หมวก Dreadstone Helm แทน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลโดยรวมของบอส Nightmare Werepig หลังจากคลิปนี้ก็จะมีการลงคลิปสู้บอสแบบเพียวๆแยกออกมาอีกหนึ่งคลิปนะสำหรับคนที่อยากดูเฉพาะภาพรวมตอนสู้ รวมถึงคลิปแนะนำอัปเดต rework ตัวละครวิลสันแบบยาวๆอีกหนึ่งคลิปเต็มๆเลยนะคะ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิป เอาไว้เจอกันแน่นอนนะ ใครมีเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์แชร์กันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันนี้สุดท้ายแล้วจริงๆ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกรายเดือนกันด้วยนะคะ ก็ประกอบด้วยคุณมิดไนท์เป็นผู้ดูแลสวนกุหลาบนะคะ แล้วก็คุณมินเนียนนะ เป็นผู้ช่วยปลูกกุหลาบ ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านจากใจจริงเลยนะคะ